สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องมนโอม ชาแนลนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็ มาดู คนทำงานนะคะ เช้านี้คนทำงานแล้วด้านหน้ามีงานรำนะคะ แต่ว่าคือพอดีขึ้นมาตามลุงกินข้าวก็เลยเห็นลุงทำงานก็เลยยาวเลยนะคะ ทุกคนยังมาถิ่มปะเลืองเปิงปางแต่บ้าน ก็ ชะอม กับ แบบ พอชะอมยุบนิดเดียว กินได้ ว่า เหมือนกันธรรมดาก็ลวกก็กินได้สดๆก็กินได้นะถ้าเปื่อยไปจะไม่อร่อยนะคะแต่บางคนก็อาจจะแบบชอบใส่มีรสชาติแบบว่าใส่ใส่ไปแห้ง เอฟ ซี ช่องป้าแตน ชาแนลนะคะตอนนี้ก็ลุงก็มี ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ช่องป้าแตน ชาแนลนะ
ที่ตัดง่าย
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องป้าแตน ชาแนลดูเหมือนรถนี้คุ้นๆ เหมือนรถนี้คุ้นๆมากเลย ฮะ งูบ่ งูบ่
งานเพราะว่าหลังอีนี่ยังไม่เจอ
ฮะ งูแสนลูกมันมีบ่อ้ายก็บักใหญ่นึง
อันอันนี้ไม่มีพิษแต่ว่ามันจะเป็นงูสวยงาม
ฮะ
ตัวนี้ไม่มีพิษ อันไหนไหมนอนเฉยๆนะ
อาสร้างว่าเด้
แต่มันดูน่ากลัวเฉยงูพระอาทิตย์ นี่แหละงูพระอาทิตย์
มันบ่เฮ้ย
นะ
อย่านะ
นะมันน่ารักงูนี้น่ะ
งูน่ารัก จ้า
มันมีแสงในตัวมันแต่ว่า มันจะไม่มีพิษงูตัวนี้ งูไม่มีพิษ ออกไปนะ
ตอนนี้ก็
แต่รู้แต่ว่าคนดูเหมือนว่ามันมีพิษแต่มันไม่มี
ยันนี่แหละ
งูแสนรู้คำ
ฮะ ยานมันทีละ เออย่านมัน
โอ้งูแสนรู้ก็มีอยู่เรา ลึกงูแสนรู้เพิ่นว่า ก็จะแสนรู้บ่รู้ก็บ่ได้เข้าใกล้แหล้ว
โอ้ยมันมาดู
คือว่าแล้วมันมีมันมีแนวห้องมันก็เลย ยังกับมันสื่นนะนะมันก็เขามาอยู่
มันมาดูดกัดเขาคือหมูคือหมาดอกนะ
อ่าสร้างว่าแท้จะสิเว้าเด้อ เจองูโดดใส่กันว่าเสล่น ถีบไฟถีบมันเลยเนาะแฮง
มันดิดดองดิดดองดิดดองดองเป็นเม็ดออกมา
โอ้ เจอพญาจงอางแล้วพญาบ้านกันว่าเสือ
จงอางก็จะไม่นั่นก็ จงอางก็ว่าได้ใกล้คนง่ายเด้อ
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนเก็บสังกะสี <laughs> เก็บสังกะสีเก็บของนะคะเพราะว่าลุงบอกว่า ลุงพันธุ์เวลาบอกว่าอันนี้อยู่ไหนอันนี้อยู่ไหนก็บอกหาไม่เจอนะคะทุกคนแต่พอมาเก็บมาเคลียร์จริงๆก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะ วันนี้ก็คงจะเสร็จนี้คงจะไปกินข้าวกันเพราะว่าตอนนี้ท้องร้องจอกๆแล้ว โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ สนับสนุนผลิตภัณฑ์ ที พี Skin นะคะ พิมพ์ at ที พี Skin Official ค่ะทุกคนเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ ค่ะทุกคน สนใจก็ทักไปได้นะคะที่ ไลน์ แอด ที พี Skin ค่ะ มีแอดมินคอยรับโทรศัพท์นะถ้าสายไหนไม่รับแอดมินก็จะโทรกลับนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ค่ะ วันนี้ก็โชคดีนะพ่อพีมาถูกวันพอดีเลย ลุงเก็บของพอดีก็ได้ได้ผู้ช่วยพอดีแต่เช้าเลย
ช่างเขาเมื่อกี้ไปขาย ไปสั่งนะ